สภาพบุกเบิกเนี่ย
ไปแล้วดีกว่า
เมื่อยแขน
ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย see you again tomorrow
Bye see you again goodbye
Teacher บ๊ายบาย good night
Thank you teacher sit down please Okay thank you
Okay thank you
เอ้า
อืม
อีหยังวะอีหยังนี่
อ้าวอ้าว
บทจะมาก็มา
ไปแล้ว
เอา คนให้ตามจะไปแล้วเหรอ
จะเป็นแล้วอยู่ไหนเนี่ยสรุปสรุปติดปะเนี่ยเราอะ
ไม่รอผลอยู่
จริงเหรอ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้น หาคนดูแลชื่อหนูนาก็ได้
อดไปหา อ่ะได้หรือได้อีกแล้ว
น้องหนูนาเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
แล้วหนูนาเสื้อขาวๆแขนแล้วก็ผมยาวๆสีดำ
ทำไมอ่ะ เขาเป็นแฟนกันเหรอ
มันเป็นพี่กวาง
น้องน้องฟิล์มจีบอยู่เหรอ
กวางจับจีบ
น้องฟิล์มจีบอยู่เหรอ
ไม่ได้จีบเขาไป
นั่นน่ะ
แอบชอบเขาเหรอ นี่นะพี่พี่ไม่พี่จะบอกให้นะว่าพอพอแยงเยิงไปทำไมบุญด้วยล่ะ
ไม่ได้
พี่อยากจะบอกให้พี่อยากจะบอกให้นะเวลาถ้าเราแอบชอบใครอ่ะเราจะมันจะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโลกทั้งใบของเรามันเป็นสีชมพูมองอะไรก็จะมีแต่หน้าเขาแล้วพี่ก็อยากจะบอกว่าถ้าวันนี้มีโอกาสที่จะได้บอกชอบเขาหรือบอกความรู้สึกให้รีบบอกไปนะคะถ้าวันหนึ่งไม่มีโอกาสแล้วจะพลาดนะคะบอกไว้
อะไร วะ อืม อืม
เออ
ก่อน
<laughs> เหมือนพี่อ่ะเหมือนพี่เหมือนพี่เวลาแบบแอบชอบใครมองใครก็จะเป็นหน้าเขามองหมาก็เป็นหน้าเขาเหมือนกัน
เอาไปนอนไป ควรนอน
ฟิล์มฟิล์มชอบ
เอา
ฟิล์มถามให้ถามอะไรไอติมเหรอ
ไอ
ไอติ
โอ้
ติมคือ
มคือ
ที่
อะไร
อะไรไม่เข้าใจ
พี่เห็นพี่มิ้นเห็นเม้นที่ไปบอกฝันดีในเฟซไหม
อืม
<laughs> บอกหน้ากัน
ที่พี่ไปฝันที่พี่ไปบอกว่าฝันดีกิ้วกิ้วอะแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่แล้วพี่แบบไปบอกฝันดีต่อว่าถามว่ากินไอติมอร่อยไหมกินไอติมให้อร่อยไหมแล้วพี่ลูกบ้านอะไปเม้นเต็มเลยพี่อ่านดูดิอ่านดู
อะไรวะ
บอกหน้า
อย่างวะ
สุดนะพี่ฟิล์มไอติมเอาแล้ว
กินไอติมอร่อยไหม
ไอติมว่าพี่ต้องไปอ่านนิยาย อี พี ยี่สิบเอ็ด อี พี ยี่สิบเอ็ด
คือคือไอติมเนี่ยมันอยู่ในนิยายใช่ไหม
ไม่มีมันไม่มีฟิล์มอะไปเปลี่ยนบทเขาเพราะว่ามันออกอ่านออกสื่อไม่ได้ฟิล์มเลยเปลี่ยนเป็นไอติมก็เห็นพี่
นึกว่า อ๋อ
กินไอติมพอดีไง
อ๋อ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแปลให้ที่รักฟังอีกทีหนึ่งนะ
ดูจากหน้าพี่มินแหละ
หาเรื่องเหนื่อยให้พี่อะพวกเราอะ
ไม่ใช่ลูกบ้านพี่เลยลูกบ้านพี่เลยจริง
คือลูกบ้านที่ไปอ่านนิยายคือจะเข้าใจว่าไอติมคืออะไรใช่ไหม
ๆใช่ ก็เขาอ่ะให้ฟิล์มมาอ่านนิยายไงเมื่อวานอ่ะแล้วฟิล์มก็เลยไปเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
มันอ่านออกสื่อไม่ได้ไง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ไอติมอร่อยไหม
มันเปรี้ยวเรากินแบบเปรี้ยว
ละลาย
มันเปรี้ยวเลยเหรอ
อืม
โอ้มันเปรี้ยวเขาบอก
กินรสมะนาวดิ
เปรี้ยว
เออกินรสมะนาววันนั้นนางบอกนางกินรสมะนาว
พี่มินอ่ะกินกินเร็วเปล่ามันละลายหมดเปล่า
<laughs>
งงงง
อะไรวะ
หน้าแดงหมดแล้วเนี่ยเขิน หน้าแดงนะ ห้ามหลุดนะฟิล์มฟิล์มดูหน้าพ่อบ้านด้วย
อะไรมั่ว
พี่เข้าใจง่ายพี่เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆพี่มิ้นท์ต้องบรรยายสามจบ
อืมเชื่อเชื่อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปอธิบายให้ที่รักฟังทีหลังนะคืนนี้
ก็เดี๋ยวมีมีคนบอกว่าอะไรนะ กลวยไอติมกินกัดปุ๊บแตกปั๊บเลยกลวยไอติมอ่ะ
แตกเลยเหรอ
ใช่
เออแตกจริงวันนั้นน่ะหมุนอุ้ยปุ้ยเลยที่พี่ได้มากวยไอติมอ่ะ
สัตว์ ใช่ใช่
อืมเนาะ
ต้องไปต้องไปอ่านคอมเมนต์ที่ฝันดีของพี่มินด้วย
อ๋อต้องไปบอกว่าคอมเมนต์อ่านฝันดีแล้วตัวไปตอบว่าอะไรคะ
พี่มินยังไม่ตอบ
ไม่ตอบอะไรเลย
พี่มิ้นไม่ได้ตอบ อย่าแกล้งพ่อ <chuckles> พ่อไม่รู้เลี้ยงหรอกทุกคน เดี๋ยวพี่กวางจะพาให้ถึงบางอ้อเลย
อะไรวะ
มี <chuckles> มีหัวเราะแบบ มีเลสไนอะเราอะ
พี่กวางเอาไม่ได้เลย
พี่มิ้นเข้าใจอะไรยากพี่บอกแล้ว เอาสะดุด
เรียกว่าจะเอาติดพี่มินกับกวางซะหน่อย
ปะ ฮะ ไม่ต้องเลยอยู่ซื่อๆ ติดพี่อะพี่ทนได้แต่ติดแฟนพี่พี่ทนไม่ได้หรอก
ไม่ไหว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  อะไรอะไรก็แพ้ได้เดี๋ยวนี้
เอ้า ธรรมดา
พี่มินหน้าไม่ไหวแหละไปนอนไหม
อืม อืม
พี่กวางอ่ะจัดหนักเมื่อคืนอ่ะดีสอง
เนี่ย เดี๋ยวเห็นไหมกินไอติมแน่เลยกินไอติมแน่ๆเลย
ไอติมอะไรวะเมื่อวานหนูก็กินไอติมมาแค่สองลูกเอง
นางอ่ะเขานางบอกว่าเมื่อวานนางก็กินไอติมแค่สองลูกเองรสเปรี้ยวๆ
อะไรวะอ้วน
เอ้าแล้วก็พูดอะไรผิดอะ
ตายแล้วไปแล้วนะ
ไปนอนได้แล้วอะไรวันนี้จะงอยมีจะงอยนี่
บ่า ไปกินไอติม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 
ไม่กินกินเมื่อวานแล้วท้องเสียไม่เอา
เออ
เอาวันนี้กินได้วันนี้อาจจะไม่ท้องเสียก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พาไปกิน
ไปกินกระดอยเลยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอ้วน
เอ้าไม่กินเหรอ
โอ้
โอ้ยายจังอดกินนะทุกคนวันนี้ ทำไมชอบแกล้งพ่อบ้านกันเนี่ย
อะไรอ้วนอะไรอ่ะ
อะไรคะ
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าที่บ้านแกล้งพ่อบ้านไง
อืม <chuckles>
โอ้ยเหมือนเป็นอากาศไงก็ไม่รู้นี่
โอ้โห
เขา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่มิ้นเข้าใจไอติมก่อน พี่มิ้นไม่เข้าใจพี่มิ้นไม่ค่อยเข้าใจอะไรง่าย
พ่อบ้านใสๆฟิล์มพ่อบ้านอยากแล้วใช่เราควรไปเราควรไปทุกคนเราควรไปได้แล้ว
ๆใส่ <chuckles> อะไร <coughs> สอน
ไปละ
โอเคฝันดีนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
สวัสดีนะครับ
อ่า
บอกตัวเองเหรอฝันดี